พระดีพิธีลึกปี 97 ยิ่งดำยิ่งดียิ่งดำยิ่งแพงเนาะถ้ายิ่งดำเนี่ยราคาจะยิ่งแพง กว่าขาวๆนะอันนี้เป็นพระของอาจารย์ชุมปี 97 พิธีปลุกเสกดีมากนะพระเนี่ยจะมีอยู่ 2 ลักษณะนะก็คือหลังยันแบบนี้เขาเรียกว่ายันนูนนะส่วนตัวเรียกว่ายันนูนนะและอีกแบบหนึ่งก็คือยันจมนะครับยันจมเนี่ยจะมีลักษณะเขาเรียกว่าเป็นเส้นยันลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่ายันจมนะคราวนี้ผมมีแต่ยันนูนเนาะวันนี้เรามาดูลักษณะของพระนะเป็นพระเนื้อว่าน108นะผง วิเศษไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมผงต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผสมอยู่ในเนื้อ ถือว่าเป็นพระที่รวบรวมมวลสารพระกุนะครับ108กุนะแล้วก็ พิธีปลุกเสกเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากๆการปลุกเสก7วันเนี่ยนะครับจะปลุกเสกเป็นมหาอุดทั้ง7วันเลยนะ ก็ ปลุกเสกเน้นด้านคงกระพันชาตรี7วันนะครับมหาอุด7วันป้องกันสัตว์ร้ายโจรร้าย7วันป้องกันก็เรียกว่าป้องกันโรคภัยไข้เจ็บพูดผีปีศาจอีก7วันเมตตามหานิยมอีก7วัน เนรมิตกาย เขาเรียกว่ากำราบศัตรูให้เห็นเราคนเดียวเนี่ยเป็นหลายคนได้ ถือว่าเป็นพระที่พิธีปลุกเสกดีมากๆเนาะเป็นพระของอาจารย์ชุม ที่สร้างไว้ในปี 97 การสร้างพระเนี่ย สร้างถึง 84,000 องค์นะเสร็จในวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2497 นะ โดยเกจิที่ปลุกเสกเนี่ยต้องบอกว่ามากมายนะครับต้องบอกว่ามากมายในเช่นพ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายหลวงพ่อโอภาสีนะในภาคกลางนะครับอาสมบางมดก็ไปนะครับในส่วนของพระเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายสีครับมีหลากหลายสีนะแต่ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องมีแต่ละสีเนี่ยก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับอยู่ในเนื้อจะไม่ใช่เนื้อขาวล้วนๆนะครับจะต้องมีเม็ดขาวเม็ด ดำเม็ดแดงนะครับอยู่ในเนื้อนะ ถือว่ารวบรวมเกจิ ภาคใต้นะครับไว้แทบทั้งหมดเลยนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันอิฐก็ไปนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็ไปหลวงพ่อเต๋วัดสามงามก็ไปนะพระ วัดนี้นะครับพิธีนี้ถือว่าจี๊ดจัดนะ ใครไม่มีใช้เนี่ยสายเขาอ้อเต็มๆนะครับ ถือว่าพลาด แบบนี้นะครับแบบนี้ใครมีส่งรูปเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับ